เจริญพรท่านผู้ ใฝ่ในธรรมทุกท่าน วันนี้มีท่านใดที่จะสอบถาม ปัญหาธรรมะ ข้อใดหรือว่ามีหัวข้อธรรมใดที่ต้องการจะสนทนาก็เชิญนะ
เรื่องนี้ครับพระอาจารย์ครับ
เราเมื่อเราประสบทุกข์ เพราะวิบากกรรมเก่าตามมาทัน สิ่งที่ต้องทำคือ 1. อย่าโทษว่าบุญไม่ช่วย บุญกำลัง ทำงานช่วยอยู่ตลอดเวลา 2. ไม่น้อยเนื้อต่ำใจ ใน ชะตาวาสนาของตน 3. ทำใจให้หยุด นิ่ง ทิ้งความทุกข์ทั้งหลาย 4. สั่งสม บุญทุกบุญทั้งให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนา ก็มีอยู่4ข้อสำคัญนะ ที่เราจำเป็นต้อง ทำความเข้าใจ ก็ ชีวิต ทุกๆชีวิต มีวาระ ที่จะต้อง รับผลแห่งวิบาก ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ บางครั้งเล็กน้อย บางครั้งก็มาก เล็กน้อยทำให้เราเห็น ถ้าเล็กน้อยวิบาก ในทางตาก็ได้เห็นภาพอันไม่เหมาะสม ไม่ดีไม่งามไม่สวยไม่งาม บางครั้งถึงกับ ให้สะเทือนใจ ได้ยินเสียง ที่ ที่ทำให้ทุกข์ใจ บางครั้งก็ทุกข์น้อยบางครั้งก็ทุกข์มาก ได้รับกลิ่น ที่ทำให้เราไม่สบายใจ ที่ทุกข์ใจ ไม่ชอบ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ทั้งหลายในแต่ละวาระแต่ละวาระ ที่เราต้อง สัมผัสรับรู้ บางครั้งก็ ดีบางครั้งก็ต้องทนบางครั้งก็ทนได้ยาก นี่แหละ เป็นวิบาก เล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าวิบากใหญ่ คือ ทุกโทษภัยที่ตามมา จากการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักการพลัดพราก จากสิ่งอันเป็นที่รักไม่ว่าสิ่งของ หรือ บุคคล หรือ ต้องประสบกับ เมื่อระเบิดเวลา ที่มีการ เก็บ ผังสำเร็จ ของฝ่ายบาปไว้ ถูกเปิดออกใช้ กระแสบาป คือสภาวะที่ต้อง ทนและทนได้ยาก จะปล่อยกระแสออกมาให้เราต้องทุกข์ทรมาน ถ้าหากว่าในกลาง ดวงบาปนั้น มี ภัยอันเกิดจากโลก เราก็จะเจ็บ ทุกข์ทรมานเจ็บปวดทรมานจากโลก ที่เกิดขึ้น หรือภัยอันเกิดจากอุบัติเหตุ หรือภัยอันเกิดจากเศรษฐกิจที่ทำลาย สมบัติของเรา ให้วิบัติไป และทยอย ให้ผลอย่างต่อเนื่อง เป็นไปตามผังสำเร็จ ของฝ่ายบาป ที่ควบคุม ให้มันเป็นอย่างนั้น ในขณะนั้น ในขณะที่บาปให้ผลอยู่ ฝ่ายบุญ ที่ดูแลรักษาเรา ก็คอยช่วยเหลือตลอดเวลา ทุกๆอนุวินาทีฝ่ายกุศลไม่เคยหยุดหย่อนเลย ตอนเรา มีสุขก็ช่วย ให้เรามีสุข ตอนเรามีทุกข์ก็ช่วยเราพ้นทุกข์ ในตอนที่เราไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ก็ช่วยพยายามให้มีสุขไม่ให้เจอทุกข์ การแก้ไขในทุกๆอนุวินาทีไม่เคยหยุดหย่อนเลย ดังนั้นเอง แต่ ฝ่ายบาป ก็จะมาสิงจิตและชี้นำว่า ทำบุญไปตั้งเยอะแล้ว ไม่เห็นบุญช่วยเลย เพราะไม่รู้ ว่าบุญนั้น ระบบกุศลธรรม ฝ่ายบุญนั้น เอาบุญมากลั่นแก้ไขตลอดเวลา ดังนั้นเองท่าน ถ้าหากว่า เราไปทึกทักว่าเราไป อกุศลมาชี้นำว่า ไม่เห็นไหมบุญไม่เห็นช่วยเลยทำบุญนั่นเยอะ หากเราไปยอมรับ จิตของเรา ก็จะถูกเราจะถูกอกุศลจิต สิงซ้อนเข้ามา ให้มีอคติ จิตอันเป็นอกุศลเข้าสิง มีอคติ ต่อว่าบุญ ไม่ช่วยอย่างนั้นอย่างนี้นะ ต่อว่านี่ เป็นความเห็นผิด เป็น โทสะเป็นความขัดเคือง ทั้งหมดล้วนเป็นอกุศล ที่จะเหนี่ยวนำเอาพลังงานอันเป็นมลทินเข้ามา ซ้ำเติม บาปใหม่ บาปเก่า ที่เกิดขึ้น อกุศลชี้นำเราไปยอมรับ บาปใหม่เกิดขึ้นอีก ซ้ำกระหน่ำซ้ำเติม มีแค่บาปเก่าไม่พอยังมีบาปใหม่ จากความเห็นผิด ไปยอมรับอกุศล ให้มาสิงซ้อนใจ เขาชี้นำ ผิดผิดให้ ก็ไปยอมรับ ท่านที่บอกว่าอย่า โทษว่าบุญไม่ช่วย นะ ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่โทษว่าบุญไม่ช่วยก็อกุศลนั่นแหละ แล้วเราก็ไปยอมรับความคิด ที่เขาชี้นำ คล้ายคิดไปเองนี้ บุญกำลังช่วย อยู่ตลอดเวลาทุกอนุวินาทีนะ ไม่มีว่าบุญไม่ช่วยเลย ช่วยทุกๆอนุวินาที ช่วยเรา ตอนที่เรามีสุขก็ช่วยเรามีสุข ตอนที่เรามีทุกข์ก็ช่วยเราพ้นทุกข์ จากหนักก็เป็นเบาจากเบา ก็ให้หาย ตอนที่เราเป็นทุกข์ อันเกิดจากบาปอกุศล อกุศลก็จะมาชี้นำ นอกจากจะชี้นำว่าบุญไม่ช่วยแล้ว ยังมาชี้นำว่า เพราะโชคชะตาเรา มันไม่มีโชค ชะตาชีวิตของเรามันไม่ดี อย่างนั้นอย่างนี้ เราเป็นคนต่ำทราม ไม่เป็นคนมีโชควาสนาเหมือนคนอื่นเขา ฝ่ายบาปก็ชี้นำเพื่อกดใจให้ตกต่ำ แต่ถ้าเราไปยอมรับ เสียงภายในที่คล้ายคิดไปเองนี้ ก็ยิ่งทำให้ กุศลไม่อาจ จะได้ช่อง เพราะเราไปยอมรับ กุศลจิตก็จะไม่ได้ช่อง อกุศลก็จะได้ช่อง กดไหลตกต่ำหนักยิ่งขึ้น เหนี่ยวนำกระแสบาปให้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง นี่ เราจึงไม่ควรที่จะไป น้อยเนื้อต่ำใจในโชควาสนา อันเป็น เสียงภายในของอกุศลที่ชี้นำ สิ่งที่เราควรทำ นอกจาก ไม่โทษว่าบุญไม่ช่วย ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจถึงคราวที่อกุศล ระเบิดเวลา ถูกเปิดใช้งานก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมด ในคราวที่ วิบากกรรมนั้น ถึงเวลา ที่ต้องถูกเปิดออกใช้ ตอนนั้นนะสิ่งที่ต้องการ คือบุญ ให้เรารวมใจเราหยุดรวมใจเรานิ่ง ทิ้งความทุกข์ทั้งหลาย หยุดนิ่งเพราะใจหยุดใจนิ่งนั้น เป็นที่สุดแห่งบุญ รวมใจเราหยุดรวมใจเรานิ่ง กำหนดหยุดนิ่งอย่างต่อเนื่อง ให้รู้อยู่เสมอไม่เผลอ อยู่กับ ใจที่หยุด ใจที่นิ่ง ดวงรู้คือดวงสติ ที่รวมใจหยุดนิ่งนี้ จะเหนี่ยวนำเอาพลังงานบริสุทธิ์ที่ชื่อว่าบุญให้ไหลผ่านเข้ามาอย่างต่อเนื่อง บุญจะมาชำระมลทินเครื่องเศร้าหมอง อันเป็นวิบากกรรมทั้งหลาย ที่สร้างปัญหาอุปสรรค ก่อทุกข์โทษภัยนั้นให้เบาบาง เมื่อบาป มลทินวิบากกรรมทั้งหลายเบาบาง ปัญหาอุปสรรคก็เบาบางไปเอง วิบากกรรมต่างๆ ก็จะลดน้อยถอยลง แล้วก็ให้เรามัน ท่านบอกว่าให้สั่งสมบุญทุกๆบุญ ทั้งให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา มีโอกาสให้ ก็ให้รีบให้ ตอนนั้นต้องหาโอกาสที่จะให้ เอาบุญจากการให้ทาน ให้ดวงทานตั้งขึ้น เมื่อเราให้ทานดวงทาน บารมีจะตั้งขึ้น เหนี่ยวนำเอากระแสทานแห่งบุญให้ไหลผ่านเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มากันแก้ไขขจัด วิบากกรรมทั้งหลาย ให้เราสมาทานศีลนะศีลห้าไม่พอก็อาศัยศีลแปด สมาทานศีลแปด ดวงศีลของเรา จะปรากฏใสสว่าง ภายในกลางดวงธรรมนั้น มีดวงศีล ดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะ เมื่อเราสมาทานศีลดวงศีลจะปรากฏใสสว่างขึ้น และ ดวงศีลนี้ก็จะเหนี่ยวนำเอาพลังงานอันบริสุทธิ์ที่ชื่อว่าบุญได้ไหลผ่านเข้ามาชำระมลทิน เครื่องเศร้าหมองอัน เป็น วิบากกรรม ให้เบาบาง การเจริญภาวนา เจริญสัมมาสติ รวมใจหยุดรวมใจนิ่ง ต้องทำอย่างต่อเนื่องทำให้ใจตั้งมั่น กระแสทานแห่งบุญก็จะไหลผ่านเข้ามาอย่างต่อเนื่อง รวมถึง การเจริญปัญญา รู้เห็นตรงตามความเป็นจริง ของชีวิต ว่าชีวิตทุกๆชีวิตนี้ ล้วน ต้องพึ่งพาระบบกุศลธรรม ให้เรา ระบบกุศลธรรมอันมีพระรัตนตรัยเป็นผู้คุมระบบ มีพระนิพพาน นับอสงไขยภพไม่ถ้วนคอยอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลือตลอดเวลา ให้เรา จำเป็นต้องดำรงอยู่กับระบบกุศลธรรม มีแต่ระบบกุศลธรรมเท่านั้นที่จะช่วยเหลือเราได้ ในคราววิบากกรรมมีขึ้น ระบบอื่นไม่อาจช่วยเหลืออะไรเราได้เลยไม่ว่าอัพยากตะหรืออกุศล อกุศลก็จะคอยซ้ำเติมมากขึ้นอาพยากตะเขาก็ไม่ใส่ใจ คงมีแต่ระบบกุศลธรรมเท่านั้นที่จะสามารถช่วยเหลือเราได้ ดังนั้นเองเราจึงจำเป็นต้อง ฝึกฝนที่ เรียนรู้ที่จะดำรงอยู่กับระบบกุศลธรรม อย่างต่อเนื่อง โดยการเจริญสัมมาสติ อยู่กับพระรัตนตรัยอยู่กับพระนิพพาน อยู่กับ กระแสทานแห่งบุญ ที่พรั่งพรูผุดผ่านอย่างต่อเนื่อง แล้วทุกอย่างจะค่อยๆ ได้รับการ แก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น จนกระทั่งสามารถ หลุดพ้น จาก ภาวะ ที่ วิบากกรรมให้ผลตามมาทัน จากหนักก็เป็นเบาจากเบาก็หายไป จากนี่สี่ข้อนี้เราต้องจำให้ได้ หนึ่งอย่าโทษว่าบุญไม่ช่วย เพราะบุญทำงานช่วยเหลือเราตลอดทุกๆอนุวินาทีไม่เคยหยุดหย่อนเลย สองไม่น้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาวาสนาของตน ทุกๆคนเกิดมาบนโลกมนุษย์ล้วนมีบุญ ทั้งสิ้น จึงสามารถดำรงอยู่บนโลกมนุษย์ได้ แต่เพราะวิบากกรรม ตามทัน ทุกๆคนก็ต้องเจออย่างนี้ มากบ้างน้อยบ้าง ก็แล้วแต่กรรมที่ตัวเองทำเอาไว้ ข้อที่สามทำใจให้หยุดนิ่งทิ้งความทุกข์ทั้งหลาย และรวมใจหยุดรวมใจนิ่งเหนี่ยวนำกระแสทานแห่งบุญเข้ามา ข้อที่สี่สั่งสมในทุกๆบุญทั้งทานศีลภาวนาและปัญญาให้เกิดมีขึ้น นี่ทั้งสี่ข้อนี้ให้เราจำให้ได้นะ มีท่านใดที่จะสอบถามปัญหาเพิ่มเติมอะไรไหม ถ้าไม่มี พระอาจารย์ก็นำบูชาพระนะ
ครับผม
บูชาพระพร้อมกันเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ
ขออานุภาพอันไม่มีประมาณของพระนิพพานทั่วธาตุทั่วธรรมอีกทั้งขอบารมีธรรมหลวงปู่หลวงพ่อปัญญาจารย์ ขอได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาพวกเราทั้งหลายพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ให้มีเรามีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงและแทงตลอดในวิชาธรรมกายอีกทั้งมีมหาสมบัติอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายติดตามตัวไป ทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุกราบขอบคุณพระอาจารย์มากๆครับผม อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสาธุครับ